ยินดีต้อนรับสู่ aTech วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของเรือดำน้ำรัสเซียลำหนึ่ง ที่เกือบจะเป็นต้นเหตุของสงครามนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปหลายทศวรรษ วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบายังเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โลกไม่มีวันลืม ช่วงเวลาที่มนุษยชาติเกือบเผชิญกับจุดจบด้วยหายนะนิวเคลียร์ ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด การเจรจาเต็มไปด้วยแรงกดดัน และผู้คนทั่วโลกต่างกลั้นหายใจ เฝ้าดูการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต แต่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำนั้น ห่างไกลจากวอลลุ่มและสายโทรศัพท์ระหว่างผู้นำโลก ยังมีหนึ่งเวทีที่เงียบ แต่ก็ไม่พ้นความรุนแรง เรือดำน้ำลำหนึ่งที่หลงอยู่ในมหาสมุทรและการตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้งของลูกเรือเกือบทำให้โลกนี้ต้องพินาศลง เรือดำน้ำรัสเซียธรรมดาธรรมดาลำหนึ่งทำไมถึงมีอำนาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกทั้งใบได้ ชายคนหนึ่งที่กล้าพูดว่าไม่กับจุดจบของมนุษยชาติเขาเป็นใครกัน และทุกวันนี้ยังมีภัยเงียบแบบนั้นอีกหรือเปล่า วันนี้เราก็จะไปหาคำตอบกัน ไปกันเลย ย้อนกลับไปในเดือนตุลาคมปี 1962 สถานการณ์ในเวลานั้นร้อนแรงถึงขีดสุด วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบากำลังปะทุขึ้นเต็มรูปแบบ สหรัฐตรวจพบว่าสหภาพโซเวียตกำลังติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งห่างจากชายฝั่งอเมริกาเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร สำหรับรัฐบาลวอชิงตัน นี่คือเส้นแดงที่ไม่อาจยอมรับได้ ประธานาธิบดี john f kennedy ตอบโต้กลับทันทีด้วยคำสั่งปิดล้อมทางทะเลรอบคิวบา เขายื่นคำขาดให้โซเวียตถอนขีปนาวุธโดยด่วน และโลกทั้งใบก็หยุดหายใจ เฝ้ารอทุกคำพูด ทุกก้าวเดิน เพราะแค่คำพูดหรือการกระทำที่ผิดพลาดเพียงนิดเดียว ก็อาจจะหมายถึงสงครามนิวเคลียร์ ในขณะที่สายตาทั้งโลกจับจ้องไปยังโต๊ะเจรจาและกองเรือบนผิวน้ำ ยังมีอีกเวทีหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด เงียบกว่า ลึกกว่า และอันตรายกว่าที่ใครคาดคิด กองเรือดำน้ำโซเวียตกำลังมุ่งหน้าไปยังคิวบา เรือดำน้ำชั้นฟ็อกซ์ทรอตทั้ง 4 ลำ หนึ่งในนั้นคือ B-59 มีภารกิจสำคัญ เข้าถึงเกาะและสนับสนุนภารกิจของโซเวียต เรือเหล่านี้เป็นเรือดีเซลไฟฟ้า พกอาวุธครบมือ ทั้งตอร์ปิโดธรรมดา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ตอร์ปิโดหัวรบนิวเคลียร์ขนาด 15 กิโลตัน ซึ่งรุนแรงเทียบเท่าระเบิดที่ทำลายเมืองฮิโรชิมา กัปตันแต่ละลำได้รับคำสั่งว่า หากถูกโจมตีโดยกองทัพสหรัฐก็สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ แต่คำสั่งยิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องได้รับความเห็นชอบพร้อมกันจากเจ้าหน้าที่ระดับสูง 3 คนบนเรือ ได้แก่ ผู้บังคับการเรือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองหรือตัวแทน KGB และผู้บัญชาการฝูงเรือสำหรับลูกเรือแล้ว ภารกิจนี้คือนรกใต้ทะเลอย่างแท้จริง เรือดำน้ำฟ็อกซ์ทรอตถูกออกแบบมาสำหรับทะเลเย็นในอาร์กติก ไม่ใช่แถบแคริบเบียนที่ร้อนอบอ้าว ระบบปรับอากาศล้มเหลว อุณหภูมิในเรือพุ่งทะลุสูง 50 องศาเซลเซียส อากาศเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจนต่ำ และเต็มไปด้วยความเครียด วันที่ 27 ตุลาคม 1962 เรือดำน้ำโซเวียต B-52 ภายใต้การบังคับบัญชาของกัปตันวาเลนติน ซาวิสกี้ ถูกตรวจพบโดยกองเรือของสหรัฐ ตำแหน่งของมันอยู่ในน่านน้ำสากลนอกชายฝั่งคิวบา เรือพิฆาตของสหรัฐอย่าง USS Beale และ USS Cony ได้รับคำสั่งให้บีบเรือดำน้ำจนขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อระบุตัวตน วิธีที่สหรัฐใช้คือการทิ้งระเบิดลึกฝึกซ้อม ระเบิดขนาดเล็กที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำลายเรือ แต่เพื่อส่งสัญญาณกดดันให้เรือดำน้ำต้องโผล่ขึ้นมา แม้อาจจะไม่รุนแรงถึงตาย แต่สำหรับคนที่อยู่ในเรือดำน้ำนั่นคือเสียงของนรก ภายในเรือ B-59 สถานการณ์บานปลายถึงขีดสุด เรือลงลึกเกินกว่าที่จะรับคลื่นวิทยุจากมอสโกได้ พวกเขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกนั้นสงบหรืออยู่ในสงครามแล้ว เสียงระเบิดดังสะท้อนทุกไม่กี่นาทีทำให้ตัวเรือสั่นสะเทือนราวกับโดนโจมตีจริงๆ ระบบไฟฟ้ากำลังจะดับ แบตเตอรี่ก็ใกล้หมด ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ก็สูงจนแทบหายใจไม่ออก อากาศร้อนและอึดอัด ลูกเรือหลายคนหมดสติจากความเครียด ความร้อนและขาดออกซิเจน ในสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ กัปตันซาวิสกี้เชื่อว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาคิดว่าเรือของเขากำลังจะถูกโจมตีจริง และไม่มีทางหนีอีกต่อไป เขาตะโกนออกคำสั่งเสียงดังลั่น เราจะระเบิดพวกมันเดี๋ยวนี้ พวกเราก็จะตาย แต่เราจะลากพวกมันให้จมลงไปด้วย และนี่เองคือช่วงเวลาที่โลกเกือบพังทลายลง กัปตันซาวิสกี้สั่งลูกเรือเตรียมยิงตอร์ปิโดนิวเคลียร์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองอีวานซิโรดอฟก็เห็นด้วย ทั้งสองพร้อมแล้วที่จะกดปุ่ม เหลืออีกเพียงหนึ่งเสียง เสียงเดียวที่อาจจะหยุดหายนะนี้ไว้ได้ และเขาคือ vassili arkhipov รองผู้บัญชาการฝูงเรือ ผู้มีอำนาจลงมติเท่าเทียมกันตามระเบียบของกองเรือโซเวียต ในสถานการณ์ที่อากาศร้อนจัด เสียงระเบิดก็กึกก้อง เรือโยกไหว ผู้คนหวาดกลัว คำสั่งรุนแรงลั่นออกจากปากของกัปตัน อากิปอฟยังคงสงบ เขาไม่ยอมให้ความกลัวนำทาง เขายังโต้แย้งอย่างหนักแน่นว่า ระเบิดลึกเหล่านี้อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนเพื่อเรือดำน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ ไม่ใช่การโจมตีที่มีเจตนาร้าย เขาย้ำว่าเรายังไม่แน่ใจว่าสงครามเริ่มต้นแล้วหรือยัง เขาปฏิเสธที่จะเป็นคนจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์เพียงเพราะเข้าใจผิด การเผชิญหน้าในห้องบังคับการรุนแรงถึงขีดสุด เสียงเถียงกันดังลั่น ความเครียดพุ่งจนถึงจุดแตกหัก นี่ไม่ใช่แค่ความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่นี่คือการชั่งน้ำหนักระหว่างสติปัญญากับความตื่นตระหนก ระหว่างชีวิตกับความตายของผู้คนนับล้าน สุดท้ายแล้วอากิปอฟก็ชนะ เขาสั่งให้ยุติการเตรียมยิงตอร์ปิโด และออกคำสั่งขั้นเด็ดขาด พาเรือขึ้นสู่ผิวน้ำเดี๋ยวนี้ เรือดำน้ำ B-59 ค่อยๆโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทหารอเมริกันบนเรือพิฆาตถึงกับตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าเรือดำน้ำโซเวียตลำนี้จะอยู่ใกล้แค่เอื้อม มันดูสั่นคลอนมืดมิดเต็มไปด้วยร่องรอยของความกดดัน ล้อมรอบด้วยเรือรบอเมริกันที่เตรียมพร้อมเต็มที่ ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาช่วงที่มนุษยชาติอยู่บนขอบเหวของการล่มสลาย หลังจากโผล่ขึ้นมา B-59 ถูกพาออกจากเขตปิดล้อม สถานการณ์ได้คลี่คลายลง หนึ่งในผู้ให้การยืนยันคือโรเบิร์ต แมคคามารา อดีตรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ เขากล่าวว่า vassili arkhipov คือผู้ชายที่ช่วยโลกไว้ หากวันนั้นเขาไม่คัดค้านสั่งยิงตอร์ปิโดเพียงลูกเดียวจาก B-59 ก็อาจล้างบางกองเรือรบสหรัฐได้ในพริบตา และนั่นจะนำไปสู่การตอบโต้กลับด้วยนิวเคลียร์อย่างเต็มรูปแบบ ชนวนที่จุดติดโลกทั้งใบ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงกลายเป็นบทเรียนที่โหดร้ายและทรงคุณค่าที่สุดว่าระบบใดๆก็ตามแม้จะเข้มงวดเพียงใดก็ยังอ่อนแอต่อความตึงเครียดและความกลัวของมนุษย์ และบางครั้งโชคชะตาของผู้คนนับล้านอาจแขวนอยู่บนสติและความกล้าหาญของใครคนหนึ่ง คนที่ยืนหยัดต่อแรงกดดัน มองทะลุความกลัวและเลือกที่จะไม่กดปุ่มนั้นนะครับ เรื่องราวของเรือดำน้ำลำนี้นั้นไม่ใช่แค่เหตุการณ์ระทึกขวัญในยุคสงครามเย็น แต่มันคือบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับอันตรายของความตึงเครียดที่ควบคุมไม่ได้ ความเปราะบางของการสื่อสารในยามวิกฤต และเส้นบางๆระหว่างมนุษยชาติกับการล่มสลาย vassili arkhipov ไม่ได้เป็นวีรบุรุษเพราะเขากดปุ่มยิง แต่เพราะเขากล้าที่จะไม่ยิง การตัดสินใจของเขาถูกซ่อนไว้จากโลกเป็นเวลาหลายสิบปี เป็นการกระทำที่เรียบง่าย แต่มีค่ามหาศาล เขากล้าพอที่จะพูดว่าไม่ ท่ามกลางเสียงใช่ที่เต็มไปด้วยความกลัว ในวันที่โลกทั้งใบอาจดับสูญ เขาคือคนที่เลือกจะรักษามันไว้ และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับการตัดสินใจในครั้งนี้ ถ้าทุกคนนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ย เราจะเลือกเหมือนเขากันหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และพบกันใหม่ที่ aTech นะครับ